สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาชวนคุยในเรื่องของ Cyber Security กันครับ ว่าทำไมมันถึงสำคัญทำไมมันถึงฮอตฮิตประเด็นนี้ในในทุกวงการในในในยุคปัจจุบันนี้ครับแต่ก่อนอื่นเราไป เริ่มกันที่ Case Study กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรายก Case Study กันมาเพื่อปูพื้นกันนิดนึงว่าเราจะพูดเรื่องอะไรกันนะครับ Case Study แรกสำหรับวันนี้ครับก็คือเคสที่ชื่อว่า Cloud Strike ครับนะหลาย ๆ ท่านถ้าท่านอยู่ในวงการ ไอ ที เนี่ยท่านน่าจะเคยได้ยิน ข่าวที่เกี่ยวกับ Cloud Strike ที่แบบ ขึ้น Blue Screen of Death กันทั่วโลกเลยนะครับ เคสนี้เป็นเคสที่ดังมากนะครับ ที่มีส่งผลกระทบกับอุปกรณ์ ไอ ที ไปถึงประมาณ แปดจุดห้า ล้านอุปกรณ์เลยนะครับ สร้างมูลค่าความเสียหายไปเนี่ยไม่น้อยกว่า ห้าจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ค่อนข้างดังมาก อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับ Cyber Security เช่นเดียวกันเนาะนั่นเป็นเรื่องของการที่ ผู้ผลิตเนี่ยอัปเดตปุ๊บอ้าวจอฟ้ากันทั่วโลกเลยนะครับ ท่านก็ต้องไป มีแผนในการรับมือนะครับ นี่คือกรณีศึกษากรณีแรกนะครับ กรณีที่สองครับนะ ท่านเคยได้ยินข่าวที่บริษัทขายสินค้า ไอ ที นะครับ ชื่อดังเลยนะครับทำ ข้อมูลของลูกค้าเนี่ยหลุดออกไปเนี่ย อันนี้เป็นบริษัทคนไทยเลยนะฮะบริษัทสัญชาติไทยนะครับ ก็โดนปรับไป เป็นหลักล้านเลยทีเดียวนะครับประมาณ เจ็ด ล้านบาทเลยที่เขาโดนปรับไปนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการที่ทำข้อมูล ของลูกค้าหลุดออกไปนะครับ นี่กรณีที่สองนะครับ กรณีที่สามนะครับนะเคสที่ที่สามนะครับนี่ก็เพิ่งล่าสุดเลยนะครับนะ กรณีที่เพจเจอร์ระเบิดครับใครเคยได้ยินข่าวเพจเจอร์ระเบิดที่เลบานอนเนาะของกลุ่ม ฮิสบอลเลาะห์นะครับที่เขาพกเพจเจอร์แล้วบอกว่าเกิดระเบิดขึ้นต่อเนื่องต่อๆกันเป็น เป็นหลายพันเครื่องเลยนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตไปเนี่ยอย่างน้อย เก้า คนแล้วก็บาดเจ็บอีก สองพันแปดร้อย คนเลยนี่ถือว่าเป็นเป็นกรณีศึกษาที่เกี่ยวข้องกับ Supply Chain Attack ที่น่าสนใจมากๆนะครับในในใน ในยุคนี้นะครับ แล้วก็ใกล้ตัวเราเข้ามาอีกหน่อยนะครับ ทุกท่านน่าจะเคยเจอกันอยู่แล้วนะครับกรณีสุดท้ายของเราที่จะยกตัวอย่างมาว่าทำไม Cyber Security มันถึงสำคัญเนาะก็คืออะไรครับ คือแก๊ง call center นะครับ ทุกวันนี้เนี่ย น่าจะไม่มีใครเคย ไม่ได้รับโทรศัพท์จากแก๊ง call center เนาะน่าจะได้กันวันละไม่ต่ำกว่าหนึ่งสายนะครับ ซึ่งก็แต่ละสายเขาก็จะมาในรูปแบบ ต่างๆ ล่อหลอกเราต่างๆ ฉะนั้นเนี่ย call center เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาระดับชาตินะครับ ซึ่ง ถ้าจาก สถิติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยในต้นปีของปี หกเจ็ด เนี่ยนะครับนะก็ มีคดีออนไลน์อยู่แล้วประมาณ สี่หมื่น คดีที่เกี่ยวข้องกับ call center นะครับแล้วก็สร้างมูลค่าความเสียหายไปเนี่ยประมาณ ห้าพัน ล้านบาทนะครับนี่คือข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย กรณีศึกษาหรือ case study ที่ ที่ผมยกตัวอย่างให้ท่านฟังไปเนี่ยทั้งหมด สี่ case study เนี่ย เราก็จะพอมองออกแล้วว่าทำไม เรื่องของ Cyber Security เนี่ยถึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคน ไอ ที หรือเป็นผู้บริหารหรือเป็นคนประชาชนคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยต้องให้ความสำคัญนะครับ และเมื่อ Cyber Security มันสำคัญเนี่ยเราต้องมีคนถูกไหมครับต้องมีคนมาทำงานด้าน Cyber Security ครับนั้นเรามาดูว่าตำแหน่งครับในสายงาน Cyber Security เนี่ย มันมีอะไรบ้างซึ่งจริงๆตำแหน่งใน สายงาน Cyber Security ในบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายมีชื่อเรียกเยอะแยะมากมายเลยครับยกตัวอย่างเช่นตำแหน่ง Cyber Security Engineer นะครับที่เขาจะมาทำหน้าที่ในเรื่องของการดูแลออกแบบระบบ ไอ ที ของท่านให้นอกจากมันใช้งานได้แล้วเนี่ยมันยังต้องปลอดภัยด้วยนะครับ ตำแหน่งที่สองครับตำแหน่ง Cyber Security Analyst นะครับก็คือวิเคราะห์นะครับว่าเออเหตุการณ์แบบนี้ log แบบนี้มันน่าจะเป็นภัยคุกคามนะครับเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย ก็วิเคราะห์หาข้อมูลแล้วก็ตรวจจับผู้บุกรุกนะครับนะหรือตำแหน่ง Cloud Security Architect นะครับซึ่งยุคนี้เป็นยุคของ Cloud First นั้นเรื่องของ Cloud Security นี่เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆในในบ้านเราณปัจจุบันนะครับเขาก็จะไปดูแลออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ Cloud ให้มีความปลอดภัยจะเลือกโซลูชันไหนมาประกอบผสมกันให้มัน Cloud มันแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้อีกตำแหน่งหนึ่งเป็น Security Software Developer นะครับทุกวันนี้เนี่ย เราทำงานบนแอปพลิเคชันเว็บแอปพลิเคชัน mobile application ใดๆก็ตามซึ่งต้องมีคนมาดูแล ในเรื่องของ Cyber Security นะครับ ตำแหน่งถัดไปครับตำแหน่ง Pen Test บางที่บางที่เรียก Pen Tester บางที่เรียก Ethical Hacking นะครับก็ต้องมีการทดสอบเจาะระบบนะครับว่าระบบเราเนี่ยมีช่องโหว่ตรงไหนบ้าง นะครับต้องจ้างคนมาทดสอบเลย นะครับเพื่อดูช่องโหว่ของระบบตัวเองนี่ก็เป็นถือว่าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่มาแรงมากๆในยุคนี้ครับคือ Pen Tester นะครับอาชีพถัดไปครับหรือ Job Role ถัดไปหรือ Job Position ถัดไปคือ Malware Analyst อ่านี่อาจจะยัง พูดถึงกันเป็นวงแคบๆในในบ้านเราแต่ในในทางต่างประเทศเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ ก็ฮอตฮิตไม่แพ้กันนะครับที่เพราะเขาต้อง รู้ว่ามัลแวร์แต่ละตัวเนี่ยทำงานยังไงมีจุดประสงค์ในการมาโจมตีระบบอย่างไร นะครับซึ่งคนที่จะมาเป็น malware analyst ได้เนี่ยเขาก็ต้องมีทักษะในเรื่องของการ coding ด้วยนะครับนะ เพราะว่ามัลแวร์ก็เหมือนกับเป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งนะใช่ไหม ที่ถูกเขียนขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกสายงานหนึ่งครับที่เริ่มจะเป็นที่พูดถึงแล้วในวงการเริ่มมาแรงแล้วก็คือสายงาน Digital Forensic นะครับ นะพิสูจน์หลักฐานนะพิสูจน์พยานหลักฐานทางดิจิตอลนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับเมื่อสักครู่นี้เรายก case study ขึ้นมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับภัยคุกคามเนี่ยมากมายหลากหลายรูปแบบฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีเจ้าหน้าที่ที่จะมาพิสูจน์พยานหลักฐานดิจิตอลเพื่อเอาไปใช้ต่อในกระบวนการศาลยุติธรรมต่อไปฉะนั้นนี่คือตัวอย่างของ อาชีพหรือสายงานด้าน Cyber Security ซึ่ง ถ้าสังเกตนะมันมีค่อนข้างจะครอบคลุมทุกๆด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย Network สาย programming สาย Digital Forensic สาย Cloud นะครับครบต้องมี Security ทั้งนั้นนะครับและนี่คือ ภาพรวมๆของตำแหน่งงานด้าน Cyber Security ครับ เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องตำแหน่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องรู้ว่ามันมีแล้วตำแหน่งงานแต่ละตำแหน่งเนี่ยในสายงาน Cyber Security เนี่ย เขาควรจะมีทักษะอะไร นะครับหรือควรจะมีความรู้พื้นฐานอะไรที่ก่อนที่เขาจะเข้ามาสู่ในแวดวง Cyber Security ครับก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับทักษะหรือความรู้ที่เขาควรจะมีก็เช่นนะครับทักษะที่เกี่ยวข้องกับระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ระบบเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โอ เอส ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Windows อ่า Linux นะครับหรือแม้กระทั่ง Mac โอ เอส iOS Android ต่างๆคุณควรจะรู้ว่า พื้นฐานของระบบคอมพิวเตอร์จะต้องมีระบบปฏิบัติการ นะครับระบบปฏิบัติการทำงานยังไงนะครับพื้นฐานด้าน ไอ ที Support นะครับเขาควรจะมีนะครับพื้นฐานด้าน System นะครับนะ โดยเฉพาะเรื่องถ้าเป็น Windows Server นะครับหรือเป็น Linux Server เนี่ยก็ถ้ามีพื้นฐานมาด้านนี้ก็จะดีมากๆนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้ อีกพื้นฐานหนึ่งนะครับก็คือพื้นฐานด้านระบบเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายแบบมีสายไร้สาย wireless หรือใดๆก็แล้วแต่นะครับนะ นะคุณต้องรู้พื้นฐานพวกเครือข่ายพวกนี้นะครับเรื่องของ ไอ พี address นะครับเรื่องของ Service Network ต่างๆที่จำเป็นว่าจะเป็น ดี เอช ซี พี ดี เอ็น เอส นะครับพวกเมลต่างๆนะครับ นี่เขาต้องบวก V ลง วี แลน เนี่ย พวกนี้เขาต้อง ต้องมีมาบ้าง นะครับอาจจะไม่ถึงขั้นเก่งขนาดเป็น Network Engineer ออกแบบระบบ Network Network Architect ขนาดนั้น แต่ว่าเขาต้องมีพื้นพวกนี้มาบ้าง นะครับเรื่องของ Wireless เนี่ยเขาควรจะรู้ว่าอ๋อ Wireless ที่ดีมันควรจะมีค่าใดๆที่เกี่ยวข้องกับ Wireless บ้างจนถึงจะให้ให้ Wireless มีคุณภาพนะครับเป็น basic พื้นฐานพวกนี้ที่เขาควร มีมาก่อนนะครับก่อนเข้าสู่สายงาน Cyber Security นะครับนี่คือทักษะที่เกี่ยวข้องกับพวก โอ เอส System Network เนาะ ทักษะอื่นๆล่ะควรจะมีอะไรอีกบ้าง นะครับ ทักษะอื่นๆก็เช่น ทักษะด้านการเขียนโปรแกรม นะครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยในโลกของไม่ว่าจะเป็น ไอ ที อย่างเราๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเขียนโปรแกรมเขียนสคริปต์นะครับว่าจะเป็น Python Python เนี่ยในการทำให้ระบบมันมีความอัตโนมัติให้มันมีความฉลาดมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ ถ้าคุณมี มันก็เป็นผลดีของตัวเองนะครับ หรือแม้กระทั่งทักษะเรื่องของการ coding เว็บ นะครับทุกวันนี้มันมีเว็บแอปพลิเคชันที่ เยอะแยะมากมายที่จะถูกโจมตี ถ้าคุณมีทักษะด้านการ coding มาด้วยก็เป็นประโยชน์นะครับ ทักษะด้านการวิเคราะห์แก้ไขปัญหา problem solving ก็เป็นอีกหนึ่งทักษะที่ นายจ้างนะครับซึ่งคนที่จะ recruit คุณเนี่ยนะครับเขามองหาว่าคุณมีทักษะในการแก้ปัญหา มีตรรกะในการแก้ปัญหา ดีหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องเรื่องคุณต้องต้องฝึกกันนะครับ ทักษะถัดไปคือทักษะเรื่องของการสื่อสารหรือการ communication นี่เป็นทักษะที่จำถ้าส่วนตัวผมเนาะส่วนตัวผมมองว่าเป็นทักษะที่จำเป็นมาก นะครับ เพราะว่า เท่าที่ไปสัมผัสมาเนี่ยเรา คนไอทีโดยเฉพาะสายงาน Cyber Security เนี่ย ก็มักจะโดนฝั่งอื่นบอกคุยภาษาอะไร นะคุยไม่รู้เรื่องเป็นภาษาที่เป็นภาษาเฉพาะต้องท่านต้องใช้ ทักษะในการสื่อสารในการอธิบายภาษาเฉพาะของพวกเรานี่แหละชาว Cyber Security เนี่ยให้มันเป็นอะไรที่เข้าใจง่าย นะครับก็ต้องใช้ทักษะในการสื่อสารว่าจะสื่อสารกับ คนไอทีด้วยกันเองที่เขาอาจจะไม่มีพื้นฐานด้าน Cyber Security หรือสื่อสารกับ User ที่เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Cyber Security เลย หรือแม้กระทั่งสื่อสารกับ ผู้บริหาร นะครับเพื่อที่จะ convince เขาให้เขาเข้าใจความสำคัญของ Cyber Security นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และอีกอย่างหนึ่งครับที่อยากจะฝากไว้นะครับก็คือทักษะเรื่องของภาษาอังกฤษ นะครับอันนี้ก็ดูเหมือนไม่เกี่ยวอะไรกับ Cyber Security เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าได้ลองมาสัมผัสด้าน Cyber Security บ้างเนี่ยจะรู้ว่า มันไม่ค่อยมี ภาษาไทยให้อ่าน นะครับคำจะมีคำเฉพาะ ที่เกี่ยวข้องกับด้าน Cyber Security ของของตัวของของเทอมของเขาเองโดยเฉพาะเลย แล้วก็ตำรับตำรา เนื้อหา content ต่างๆเนี่ย ก็มักจะเป็นภาษาอังกฤษถ้าเป็นส่วนใหญ่ จะเรียกว่า ร้อยละร้อยเลยก็เป็นไปได้นะครับหรือมาตรฐานต่างๆ เราก็เอามาจาก ฝรั่งก็เป็นภาษาอังกฤษ นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีพื้นฐานด้านภาษาอังกฤษดีเนี่ยคุณจะไปได้ไวกว่า คนอื่นๆนะครับอันนี้ก็คือ ทักษะที่ที่จำเป็นนะที่ผมมองว่าจำเป็นในสายงาน Cyber Security นะครับและทีนี้ถ้า คุณไม่มี ทักษะเลยเลย นะแต่คุณก็ยังอยากจะ มาทำงาน ในสายงาน Cyber Security ถามว่า ทำได้ไหม ผมก็บอกมันไม่มีอะไรยากเกินความพยายามเนาะ ถามว่าทำได้ไหมผมก็ผมก็บอกทำได้แต่ท่านก็ต้องอาศัยพลังมากกว่าคนอื่นนะครับในการที่แบบไปเพิ่มเติมทักษะต่างๆที่กล่าวมาแล้วนะครับนะให้มัน เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านอาจจะต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นแหละแต่ถามว่าสามารถไหมก็สามารถครับยืนยันเพราะว่าหลายๆ คนที่มาอบรมของผมเนี่ย บางท่านเนี่ยเป็นบัญชีเลย ไม่มีทักษะอะไรเกี่ยวกับ Cyber Security เลยเป็นบัญชี นะครับแต่ถูกส่งมาอบรมเพราะว่าพยายามพยายามจนจนหลังๆมามาเจอกันอีกทีเนี่ยเขาก็มี พื้นฐานด้าน Cyber Security ที่ดีขึ้นกว่ากว่าเดิมเมื่อมาเจอครั้งแรกเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้ความพยายามไงฉะนั้นก็ อันนี้ก็อยากฝาก ทุกท่านไว้เผื่อท่านอยากจะข้ามมาในสายงาน Cyber Security เนี่ยก็ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับมาได้ทุกสายแน่นอนนะครับ นอกจากทักษะที่เราพูดไปแล้วครับในวงการ Cyber Security เนี่ย มันยังมีอีกหนึ่ง item ที่สำคัญครับนั่นก็คือใบ certificate ครับหรือใบประกาศนียบัตรสากล นะในวงการเราเรียกกันสั้นๆว่าใบ cert ใบ cert นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่ที่มันต้องมีอ่ะของมันต้องมี นะครับในวงการไซเบอร์เราเนี่ยนะครับถามว่ามี มีแล้วมันดียังไง นะครับมีมันก็ทำให้ท่านเนี่ยผมคนที่มีเนาะทำให้ท่านมีโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นนะครับนะ มีมันมีมีกับที่ข้อมูลที่ผมมีนะมีหลายบริษัทที่ มีจ่ายเงินเดือนเพิ่มให้สำหรับคนที่มี cert นะครับมีค่า cert พิเศษเพิ่มให้ นะครับแล้วก็ เนื้อตัวท่านนี่ก็จะหอมนะมีคนมาจีบขายขนมจีบท่านอยู่เรื่อยๆว่าเฮ้ยเอา ประวัติท่านไปยื่น งานยื่นนู่นยื่นนี่นะครับคนไหนที่มี cert ก็เตรียมตัว นะครับแต่งเนื้อแต่งตัวไว้นะครับนะก็จะมีคนมาจีบท่านอยู่เรื่อยๆนี่แหละอันนี้ก็คือ ข้อดีของการที่มี certificate ติดตัวไว้นะครับนะ นั้นจากข้อมูลที่เราไปค้นมาเนี่ยนะครับในวงการ Cyber Security เนี่ยมันมี cert อยู่โหเพียบ นะครับเอาว่ามันมีเป็นร้อยอ่ะสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด cert ณเวลานี้นะ นะครับเดี๋ยวจะขึ้น เว็บให้ดูว่ามันมีเว็บที่เป็น ของตาพอลเจอร์มี่เนี่ยนะครับที่เขา รวบรวม cert Cyber Security ของทั้งวงการไว้ให้เนี่ยนะครับนะ แต่นี้เราก็ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด cert มันมันเยอะนะ เราคงไป เก็บมันครบทั้ง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด cert นี่คง หมดตัวนะครับนะ แล้วก็คงไม่มีเวลาขนาดนั้น แล้วก็ผมก็จะขอยกตัวอย่าง สัก สิบ cert แล้วกันเนาะ top สิบ นะครับ certificate สากลด้าน Cyber Security ที่ที่เราควรจะเราเผื่อเราจะแบบ อะไรล่ะ ตั้งเป้าหมายของเราว่าเฮ้ยต่อไปเรามุ่งมุ่งมั่นเลยว่าเราจะต้องมี cert ตัวนี้ไว้ในครอบครอง นะครับนะ ไปดูกันว่า สิบ cert เนี้ย มี cert อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ cert ที่ชื่อว่า CISSP นะครับอันนี้ถือว่าเป็น cert ที่เรียกว่า top ในวงการนะในวงการถือว่าเป็น top สุดของวงการแล้วคุณมี cert ตัวนี้นี่คือคุณเป็นระดับ ผู้บริหารแล้วคุณเป็นระดับ management ละนะครับ เรียกว่า เคยผมเคยไปฟังสัมมนามาที่เขาไปสัมภาษณ์คนที่ผ่าน cert พวกนี้เหมือนกับ เหมือนเอาทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Cyber Security กลับมาถามท่านใหม่อะ ตั้งแต่ท่านเริ่มเข้าวงการจนท่านมาเป็นผู้บริหารนะ นะครับ นี่คือ cert CISSP นะครับ ถัดไปครับ cert อันดับที่สองครับ cert CEH นะครับจากค่าย อี ซี Council นะครับนี่ก็เป็น cert ที่เกี่ยวข้องกับการ hacking นะครับที่ มีมายาวนานมากๆแล้วนะครับ เป็น cert แรกๆของวงการ Cyber Security เลยนะครับ พูดไปใครๆก็รู้จักนะถ้าถ้าคุณอยู่ในวงการ Cyber Security นะ CEH นะครับ ถัดไปครับ cert ใบที่สาม นะ ก็คือ CompTIA Security Plus อ่าอันนี้น่าจะเป็นที่รู้จักกันในแวดวงของ สาย ไอ ที นะครับอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่ใน Cyber Security หรอกนะครับเพราะถือว่าเป็น cert เริ่มต้นเลยนะครับของของคนที่จะก้าวเข้ามาสู่สายงาน Cyber Security นะครับก็ถือว่ายังติด top สิบอยู่อยู่ นะ ซึ่งเขาข้อดีของเขาคือเขาไม่อิงค่ายไง เขา non non vendor นะครับ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับทุกอย่างที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับ Cyber Security ตอนเริ่มต้นเนี่ยคุณต้องรู้อะไรบ้าง นี่คือ Security Plus ถัดไป cert CISM อ่าหรือบางท่านเรียกกัน CISM นะครับอันนี้เป็น cert ด้าน Management นะครับเป็น Audit Management เชิงบริหารแล้ว นะครับ อ่าแล้วก็กระโดดไปที่ cert ตัวที่ ห้า นะครับ CISA หรือ CISA นะครับอันนี้ก็เป็น cert ที่เกี่ยวข้องกับการ Audit เช่นเดียวกัน นะครับแต่ค่อนข้างที่จะออกมาในแนวปฏิบัติ นะครับ practical นิดนึงนะครับในเรื่องของการ audit ด้าน ไอ ที นะครับ CISA CISM เนาะ ที่เราเรียกเรียกกันส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ cert ตัวที่ หก ครับ cert ที่ชื่อว่า โอ เอส ซี พี นะครับเป็น cert ที่เรียกว่าตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ เนื่องจากว่าเป็น cert ที่เกี่ยวข้องกับการทำ pen test นะครับเรียกว่าคุณมี cert นี้เนี่ยคุณเตรียมตัวไปทำเรื่อง pen test ได้เลยนะครับนะ เพราะว่า เรื่องการสอบ โอ เอส ซี พี เนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าคุณต้องไปแฮกระบบจริงๆอะระบบจริงๆที่ว่านี่มันคือระบบจำลองนะแต่ว่ามันคือต้องแฮกจริงๆ ปฏิบัติจริงๆ เขียน report จริงๆนะครับก็เรียกว่าถือว่าเป็นวัดทักษะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าคุณ ทำได้ นะครับ มาถึงอันดับที่เจ็ดครับนะ cert จี เซค นะ จี เอส อี ซี นะครับนะค่าย GIAC นี่เองนะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง cert ที่เป็นที่รู้จักกันใน วงการของเรานะครับ cert ตัวที่แปดนะครับ cert ที่ชื่อว่า CISSP นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง cert นะครับ cert ตัวที่เก้านะครับ เอส เอส ซี พี แล้วก็ cert ตัวที่สิบเป็น cert เอ ดับเบิลยู เอส Certified Security นะครับซึ่งก็บาง cert ท่านอาจจะไม่เคยได้ยินเลยบาง cert อาจจะเคยได้ยินวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีก เป็นสิบ cert ที่ well known นะใน ท้องตลาดด้าน Cyber Security นะครับ ฉะนั้นเนี่ย การมี cert ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับนะซึ่ง เราคงต้อง พิจารณา หามีไว้สักใบสองใบเนาะนะเพื่อที่จะ ต่อยอดในอนาคตในเรื่องของเส้นทางการทำงานของเราเรื่องของเงินนงเงินเดือนค่าตอบแทนต่างๆนะครับแล้วก็โอกาสที่จะก้าวหน้าในสายงาน Cyber Security นะครับ โอเคแหละว่า cert ที่อยู่ใน top สิบเมื่อสักครู่นี้ ค่าสอบค่าเรียนมันก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ ฉะนั้นอาจจะไม่เหมาะกับเราที่แบบเพิ่งจบใหม่เพิ่งเป็นน้องใหม่นะหรือเพิ่งเริ่มทำงาน นะเบี้ยยังน้อยอยู่นะครับก็เราอาจจะ ลองมองไปดูในแวดวงเราซิว่าแบบเฮ้ยมันมี cert อะไรสาย sec ที่มันมัน ราคามันย่อมเยากว่านี้ไหมทั้งค่าอบรมค่าสอบนะครับก็ ถ้าถามผมก็แนะนำว่ามันอย่างน้อยมีอยู่สักสองตัวแล้วกันที่หยิบมาแนะนำกันนะครับก็คือ cert ของค่าย Cisco อ่าชื่อ Cisco นี่ก็ บ่งบอกถึงความ professional อยู่เนาะถ้าเธอได้ยินถ้าเป็นสาย network คุณต้องไปอะไร ซี ซี เอ็น เอ ซี ซี เอ็น พี เนาะ Cisco เนี่ยเขาก็มี cert ซึ่งเพิ่งออกใหม่นะครับที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security เขาชื่อว่า Cisco Certified Support Technician Cyber Security นะหรือย่อๆ ซี ซี เอส ที Cyber Security นะครับอ่านี่ก็จะ ค่อนข้างที่จะไปทางมี vendor แล้วกันนะมี vendor อ่า อีก cert หนึ่งนะเป็น cert น้องใหม่เหมือนกันนะครับนะที่ชื่อว่า ITS หรือ Information Technology Specialist ในชื่อ cert ที่เป็น Cyber Security เช่นเดียวกัน นะครับซึ่งก็ ราคาค่าอบรมค่าสอบมันก็ย่อมเยาลงมานะครับแต่ว่า ความรู้หรือทักษะนะครับที่สอง cert เนี่ยใช้วัดเนี่ยก็ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ไปกว่า cert top สิบ ที่กล่าวมานะครับ ผมยกตัวอย่างว่าเขาเขามีเนื้อหาอะไรบ้างแล้วกันนะในในในสอง cert นี้นะครับนะเช่น cert นี้ก็จะวัดว่าคุณมีความรู้เรื่อง Cyber Security Fundamental หรือ Principle มากน้อยแค่ไหน คุณต้องรู้จัก Technical Term ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Cyber Security นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณไปสำนักไหนเขาก็ต้องถามอะไรคุณคุณก็ต้องพูดเรื่องอะไรเขาต้องพูดเรื่อง ซี ไอ เอ ใช่ไหม ซี ไอ เอ Triad Confidential Integrity Availability อ่ะ ตัว cert ตัวนี้เขาก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกัน นะครับพูดเรื่องอะไรเรื่อง threat เรื่องของ vulnerability ช่องโหว่เรื่องของ access control ต่างๆนะครับที่เราต้องมี นะครับหรือแม้กระทั่งพูดถึงเรื่องของ encryption หรือ cryptography นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก hashing อ่าเป็น symmetric key asymmetric key นะครับ public key infrastructure ต่างๆ พวกนี้มีอยู่ในหัวข้อนี้หมดนะครับใน cert ในใน cert สอง สองหัวข้อนี้หมดนะครับนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของ network security นะความปลอดภัยของระบบเครือข่ายคุณพูดถึงเรื่องอะไรบ้างล่ะพูดถึงเรื่องของการที่คุณจะไปออกแบบระบบเครือข่ายให้มันมีความปลอดภัยนะครับนะพูดถึงเรื่องของ service ต่างๆ ที่ service ไหนที่ควรจะดูแล service ไหนที่ควรจะใช้ Secure Protocol ต่างๆ ใดๆนะครับที่ทำให้ระบบเครือข่ายของคุณเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น นะครับพูดถึงเรื่องของ Endpoint Security ไม่ว่าจะเป็น โอ เอส นะครับไม่ว่าจะเป็น โอ เอส ที่ฝั่งเป็น Home ฝั่งเป็น Server ฝั่งเป็น Professional นะครับพวกนี้ก็มีพูดถึงด้วยรวมไปถึงเรื่องของการ วิเคราะห์ log นะครับใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการวิเคราะห์ log ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Wireshark นะครับ Nmap หรือแม้กระทั่ง Command Line ที่ที่มีอยู่ในเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสั่ง nslookup คำสั่ง ping คำสั่ง ipconfig คำสั่งพื้นฐานต่างๆที่ที่ คนสาย Cyber Security ต้องต้องต้องรู้นะครับ อันนี้ก็ มีพูดถึงนะครับ เรื่องถัดไปที่ มีพูดถึงใน cert สอง cert ที่ว่ามานี้ก็คือเรื่องของ vulnerability assessment การประเมินช่องโหว่ นะครับของระบบนะนั้นทุกองค์กรเนี่ยมีช่องโหว่หมดแหละนะครับ เราต้องมาประเมิน หรือเขาเรียกกันทำ วี เอ นะครับ มันก็จะมีกระบวนการในการทำ วี เอ ทำยังไง นะครับ ใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรในการทำ วี เอ บ้าง ทฤษฎีในการทำ วี เอ เป็นอย่างไร นะครับ อันนี้ก็ มีกล่าวถึงนะครับ เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือพวก Nmap Zenmap ต่างๆนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการ ทำพวก risk management เราประเมินช่องโหว่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาดูเรื่องของความเสี่ยงการบริหารจัดการความเสี่ยง ว่าจะดูแลความเสี่ยงขององค์กรยังไงจัดลำดับความสำคัญยังไงนะครับเลือกกลยุทธ์ในการมา รับมือกับความเสี่ยง ขององค์กรยังไงในใน part ของ Cyber Security นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ที่ใน cert ตัวนี้มีพูดถึงกันก็คือเรื่องของ Incident Handling นะครับทุกวันนี้เราคง คงหนีไม่พ้นอ่ะของการที่ระบบ ไอ ที ของเราอาจจะไม่รู้วันดีคืนดีเกิดข้อมูลรั่วติด ransomware ใดๆก็ต้องมีแผนในการรับมือนะครับซึ่งในเนื้อหาของ cert นี้ก็จะก็จะพูดถึงเรื่องของ process ในการทำ incident handling ว่ามันมี process ขั้นตอนวิธีการอย่างไร นะครับ นั้นถือว่าเนื้อหาที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ที่ คน Cyber Security เนี่ยต้องรู้นะครับไม่ว่าคุณจะไปอยู่ใน top สิบ ของ cert ที่ว่าหรือจะเป็น cert น้องใหม่สอง cert เนี้ยยังไงยังไงก็หนีไม่พ้นความรู้ต่างๆที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ ถ้าเป็น ซี ซี ที Cisco หรือเป็น ไอ ที เอส เนี่ยนะครับ ราคาค่าสอบค่าอบรมก็ ย่อมเยาลงมาหน่อยก็อาจจะเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้น ในสายงาน Cyber Security แล้วยังไม่รู้จะ ดู cert ตัวไหนก็ลองสองตัวนี้ดูก่อนนะครับนะสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับแล้วสนใจนะครับนะในการพัฒนาความรู้และทักษะด้าน Cyber Security เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ อาร์ ไอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับ